ดีจ้าผมมอสชุมชนหมี วันนี้จะพาไปดูวิธีวางพื้นให้แต่ละโต๊ะครับทำงานให้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแบบสั้นๆ ตามมากันเลยจ้า อันนี้มีเพื่อนถามมากันนะว่า วางพื้นยังไงให้โต๊ะคราฟเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น วิธีมันง่ายมากเลยจริงๆแล้วคลิปจะสั้นมากๆ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างเลยดีกว่า สมมติโต๊ะนี้โต๊ะ tailor เปิบเรากดดูนะ แล้วก็เราดูทางขวานี้ที่มันเขียนว่า has matching floor เนี่ยมันจะมีไฮไลท์เขียนอยู่เห็นปะ ว่าแบบต้องการห้องที่ใช้ tailor floor เห็นปะที่มันสีขาวๆตรงนั้นแหละ แล้วก็ลองกด B แล้วก็หาเลยว่า tailor floor มันอยู่ตรงไหน อันนี้ไง tailor flooring เนี่ยสองอันเนี้ยใช้อันไหนก็ได้ สีเขียวกับสีแดงก็ได้ แต่ผมใช้สีแดง พอเราวางให้เต็มห้องปุ๊บ เราต้องวางกำแพงด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่กั้นกำแพงอ่ะมันจะถือว่าไม่กั้นห้อง แต่พอกั้นเสร็จแล้วอ่ะเรามากดดูใหม่ แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นไม่ใช่สีเทาอ่ะ เนี่ยมันก็จะได้ละ ดูโต๊ะอื่นๆดู เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ Taylor's floor เห็นปะดูตรงขวาล่างเห็นปะแล้วลองมาดูนี่ แม้กระทั่งกรงนักโทษอ่ะ ก็ยังมีเหมือนกันเนี่ยพื้นกรงนักโทษเดี๋ยวลองกด F ดูปุ๊บแล้วก็ดูนี่ เนี่ยเขาบอกอยู่เห็นปะเขาต้องการ prison floor เรากด B หาดู prison floor นี่ไง prison flooring เนี่ยเราก็อ่านไหนก็ได้สองอันเนี้ยที่อื่นก็เหมือนกันเลย นี่ต้องการอะไร นี่ต้องการ forge floor เนี่ยเราก็หาเอา อันนี้ไง forge flooring เนี่ยเห็นปะมี2สีเลือกได้ ก็แค่อย่าลืมกั้นห้อง
พวกโต๊ะที่มันติด matching floor เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจะลดการใช้ของ 25% อันนี้มันจะดีมากๆ มันสำคัญมากๆ มันทำให้เราอ่ะทำอะไรได้ไว แล้วต้องแบ่งเป็นห้องๆด้วย ถ้าเราไม่แบ่งห้องไอ้ matching floor มันจะไม่แสดงผลนะ อ่ะห้องนี้เป็นห้องของ library floor เห็นไหม รกหน่อยนะ อันเนี้ยส่วนห้องเนี้ยเป็น alchemy floor เห็นไหม น่าเป็นห้องทำยา กด B ลองหาดู เราแค่เรียงตามชื่อก็พอ ดูชื่อที่มันเขียนไว้ว่าต้องการอะไร แล้วก็แปะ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 ไป แต่อย่าลืมกั้นห้องนะ ไม่งั้นมันจะไม่แสดงผล คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละสั้นๆ ใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามมาได้นะจ๊ะ เท่านี้แหละ บายจ้า อีอี